สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ในระหว่างรอระบบแร้งเปิดให้เราได้เล่นกันในช่วงสิ้นเดือนก็จะมี Mega Rising Emblem Event นะครับ มาให้เราได้เล่นในช่วงเบื่อๆนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่อีเวนต์เก็บ สี่สิบห้า win เหมือนอย่างแต่ก่อนแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะได้ Emblem สวยๆ แบบนี้นะครับ เอาจริงๆนะ เล่นแค่เก้า เกมนะครับ ชนะแค่ เก้า เกมเนี่ย เราก็ได้ Emblem แล้วนะครับ โอ้โห กติกายังเป็นของเก่าอยู่เลย <laughs> แต่ว่ามันเป็น Emblem อันใหม่แล้วนะครับ Emblem อันใหม่สวยมากๆนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากได้ใช้ดัสนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการเทรดการ์ดอ่ะ คุณสามารถเล่นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกๆ ห้า win นะครับ มันจะทำการเปลี่ยน mission ไปให้เรื่อยๆนะครับ อย่างในตอนนี้เนี่ยผมชนะมาแล้ว สิบ win มันก็จะเปลี่ยนไปเป็น สิบห้า win ถ้าชนะ สิบห้า win ก็จะเปลี่ยนไปเป็น ยี่สิบ win ไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะสิ้นสุดที่ สี่สิบห้า win นั่นแหละ แต่ว่าแค่ให้ได้รู้ไว้ว่าถ้าใครจะเอาแค่นาฬิกานะครับ หรือว่าจะเอาแค่ Emblem เนี่ย ก็คืออ่ะถ้าเอาแค่นาฬิกาเนี่ยทำการต่อสู้ เก้า ครั้งคุณได้นาฬิกาแล้ว โดยที่ไม่ต้องชนะก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอา Emblem ยังไงก็ต้องชนะ เก้า ตา แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า deck นะครับ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถเก็บ เก้า win ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดย ห้า deck นี้เนี่ยผมจะขอเรียงลำดับจาก deck ที่สามารถเก็บ win ได้ไวที่สุด ไปจนถึง deck ที่เก็บ win ได้ช้าที่สุด แต่ว่าการันตีว่าสามารถชนะได้แน่นอน แต่มันแค่จะช้าหน่อยแค่นั้นเองนะครับอ่ะจะมี deck อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ deck ที่ไวที่สุดครับ ผมขอยกให้เป็น deck Mega Altaria อี เอ็กซ์ นะครับ ถามว่าทำไม deck นี้ถึงสามารถเก็บ win ได้ไวที่สุด เพราะว่า deck นี้เนี่ยมันตั้งบอร์ดได้ไวมากนะครับ ไม่ว่าเราจะจั่วได้การ์ดใบไหนก็แล้ว แต่สุดท้ายถ้าเราทำ Mega Altaria ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ย ซึ่งมันมีโอกาสทำได้อยู่แล้วครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ยมันมีความ stable สูงมากๆ มันมีการ์ดช่วยจั่วช่วงต้นเกม ถ้าเกิดว่าไปเจอฝั่งตรงข้ามที่มีการ์ดในมือเยอะเราก็สามารถใช้ Copycat รีมือได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะสามารถปิดเกมได้ตั้งแต่ช่วงต้นถึงกลางเกมอ่ะมันสูงอยู่แล้ว เท่าที่ผมเล่นผมก็รู้สึกว่า deck นี้เนี่ยปิดเกมได้ค่อนข้างไวพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยลุ้นด้วยว่ามือจะ brick หรือเปล่านะครับ ต่อให้ brick นะ เอาจริงๆช่วงต้นเกมอ่ะเรามีการ์ดให้ใช้งานค่อนข้างเยอะครับ เรามีน้องกระดิ่งนะครับที่มีความสามารถในการทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้งานการ์ด item ได้ อย่างเช่นโปเกบอลนะครับ Rare Candy Red Card นะครับ X Speed อะไรพวกนี้ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ปั่นป่วนดี แล้วก็น้องจิราชินะครับ จะช่วยทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายให้กับการ์ดแนวหลังนะครับ อาจจะเป็นพวกการ์ด Mega ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกการ์ด Mega มันจะดีตรงที่ถ้าเราใช้จิราชิตี แล้วเราทำเมกาอัลเทเรียเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ไซรัสดึงการ์ดใบนั้นมาเพื่อน็อกเอาท์นะครับ เราจะได้สามน็อกทันที ก็เรียกได้ว่าปิดเกมได้ค่อนข้างไวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นหากใครที่ มีเวลาเล่นค่อนข้างน้อย และอยากจะเก็บ เก้า win ได้แบบไวๆอ่ะ ผมว่า deck เนี้ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุด Copy List Card ไปเล่นตามกันได้เลยนะครับ มาต่อกันกับ deck ที่สองนะครับที่สามารถปิดเกมได้ไวไม่แพ้กัน แต่ว่าก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่อาจจะช้าไปบ้าง เพราะว่าดวงในการจั่วการ์ดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นั่นก็คือ deck เมกาบาชโม อี เอ็กซ์ นั่นเองครับ อย่างที่รู้กันครับว่า deck นี้เนี่ยจะเล่นได้ดีหรือไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราจั่วได้ Entei อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับถ้าเราจั่วได้ Entei อี เอ็กซ์ มันจะช่วยทำ damage ในช่วงต้นเกมได้ แล้วก็ยังช่วยเราจั่วการ์ดอีกด้วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำเมกาบาชโม อี เอ็กซ์ เนี่ยได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่บอกครับว่า deck นี้เนี่ยจะช้าจะไวขึ้นอยู่กับว่าเราทำเมกาบาชโม อี เอ็กซ์ ได้ไวไหม ถ้าเราทำเมกาบาชโม อี เอ็กซ์ ได้ไวนะครับ เกมก็จะจบได้ไวไม่แพ้กับ deck เมกาอาร์เทเรียเลย แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นนะ อ่ะ เอาง่ายๆสัก สิบ เกมอย่างเงี้ย ก็น่าจะสักประมาณ ห้าหก เกมอะสามารถแบบตั้งบอร์ดได้ไว แต่ว่า สี่ เกมที่เหลือก็อาจจะตั้งบอร์ดได้ช้านิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่ามือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต่อให้มี Entei อี เอ็กซ์ มาช่วยจั่ว แต่ก็ทำบาชโม อี เอ็กซ์ ไม่ได้สักที หรือว่าถ้าไปเจอไก่เหลืองอะ่ะ แล้วเราไม่สามารถจั่วบาชโมธรรมดาที่เราเอามาเพื่อใช้เคาน์เตอร์ไก่เหลือง โดยเฉพาะเนี่ย เราก็อาจจะช้าเหมือนกัน เพราะว่ามันมีบางเกมครับที่ผมเจอไก่เหลืองแล้วแบบเหมือนเป็นความซวยอะนะออกปะจั่วได้บาชโมแบบเกือบท้ายๆเกมเลย ก็เลยทำให้เกมนั้นปิดได้ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่อาจจะเจอได้บ่อยนะครับ ถ้าคนแบบหยิบไก่เหลืองมาใช้นะครับ ดังนั้นถามว่า deck นี้ไวไหมไว แต่ว่าก็อาจจะมีบางครั้งครับที่ช้าแค่นั้นเองนะครับ มาต่อกันกับ deck ที่ สาม ครับ นั่นก็คือ deck Thundurus อี เอ็กซ์ นั่นเองครับ Thundurus อี เอ็กซ์ ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่ปิดเกมได้ค่อนข้างไวพอสมควร แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ใช้ดวงในการจั่วการ์ดช่วงต้นเกม ที่เยอะไม่แพ้กันกับ deck เมกาบาชโม อี เอ็กซ์ เลยนะครับ ถามว่าทำไม deck นี้ต้องใช้ดวงในการจั่วการ์ดค่อนข้างเยอะ อันดับแรกนะครับ เราอาจจะต้องจั่วให้ได้ e บุยแล้วก็ถ้าจั่วได้ Thundurus อี เอ็กซ์ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยเนี่ย ก็คือเราจะสามารถเริ่มสร้างความเสียหายเป็นจำนวน ยี่สิบ หน่วยต่อ turn ได้เลยทันที นี่ยังไม่นับว่าถ้าฝั่งตรงข้ามแบบมีการ์ดที่มีความสามารถในการแบบติดจี้จาก Energy Zone เยอะๆอ่ะ Thundurus ก็จะสามารถสร้างความเสียหายช่วงต้นเกมได้เยอะขึ้นด้วย ability ของเอ่อ Thundurus อี เอ็กซ์ เองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น deck ไฟฟ้านะครับ การมีอยู่ของ Zeraora อี เอ็กซ์ Elemental Switch แล้วก็ Electrical Cord เนี่ย มันทำให้เราสามารถแบบจบเกมได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ จะใช้ Thundurus อี เอ็กซ์ สร้างความเสียหายก็ได้ จะเตรียม Pikachu อี เอ็กซ์ จากซอง Shining Reverie เอาไว้ปิดเกมก็ได้นะครับ หรือว่าเวลาที่เราไปเจอไก่เหลืองอะไรอย่างเงี้ยนอกเหนือจากที่เราจะใช้ไก่เหลืองตอบโต้เขาแล้ว แล้วก็ยังมีเซราโอล่านะครับมาช่วยทำ damage เพิ่มเติมได้อีกด้วย และยิ่งถ้าไปเจอแบบ deck ที่เขาใส่แบบเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ ล้วน แล้วไม่ได้แบบใส่การ์ดมาแก้ทางไก่เหลืองเลยเนี่ย เรายิ่งสบายเข้าไปกันใหญ่ครับ แต่ก็นั่นแหละด้วยความที่ deck นี้เนี่ยมันค่อนข้างเก่งช่วงต้นเกม แต่ว่าถ้ เราไม่สามารถปิดจบเกมในช่วงต้นเกมได้เนี่ยแล้วหลุดไปช่วงกลางถึง late game บางทีฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเลือดเยอะมากๆ เราก็อาจจะปิดเกมได้ค่อนข้างช้า ดังนั้นนะครับการหยิบเอา deck นี้ไปเล่นเนี่ยนอกจากจะต้องใช้ดวงในการจั่วการ์ดช่วงต้นเกมแล้ว ก็ต้องใช้ดวงในการจับแมตช์ด้วยนะครับถ้าไปเจอแมตช์ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ดที่มีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็อาจจะปิดเกมได้ค่อนข้างช้าด้วยเช่นเดียวกันแหละครับ มาต่อกันที่ deck อันดับ สี่ ครับ นั่นก็คือซุยคูน อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับที่ไปจับคู่กับเก็กโคงะ อี เอ็กซ์ ใบใหม่ แต่ว่าเก็กโคงะ อี เอ็กซ์ ใบใหม่เนี่ยใส่มาเป็น tech card เฉยๆ จริงๆ ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากครับ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ใส่มา support deck นี้นะครับให้มีความ flow ในการเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่หลักๆแล้ว deck นี้เนี่ยเราจะยังคงใช้เป็นซุยคูน อี เอ็กซ์ นะครับที่ไปจับคู่กับเก็กโคงะธรรมดาอยู่ดีนะครับ ความน่ากลัวของ deck นี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ซุยคูนซะทีเดียวครับ หลักๆแล้วก็คืออยู่ที่เกกโคงะนี่แหละ ยิ่งเราทำเกกโคงะได้ไวมากเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมันก็เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ซุยคูน อี เอ็กซ์ เนี่ยมันดูแบบโดดเด่นขึ้นมาใน meta นี้ นั่นก็เป็นเพราะว่า deck meta ในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนย้อนกลับไปสู่ช่วงที่จะต้องวางการ์ดบน bench เยอะๆ เพื่อทำการ combo อีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่า เอ่อซุยคูน อี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นมาโดยปริยายเลย เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ซุยคูน อี เอ็กซ์ เนี่ยทำ damage แบบแรงๆ แน่นอนแหละครับว่าเราก็จะต้องวางการ์ด Pokemon บน bench เนี่ยให้มันครบๆใช่ปะแต่ว่า damage มันก็ได้ max สุดเนี่ยที่ประมาณ หกสิบ หน่วย ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามวางอีก สาม ใบ damage ก็จะเพิ่มเป็น ร้อยยี่สิบ บวกกับเก็กโคงะเข้าไปนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าเราทำเก็กโคงะได้ สอง ชุด ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย ซึ่งก็มากพอที่จะ one hit การ์ด meta ในปัจจุบันเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะหลายใบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่สามารถปิดจบเกมได้ไวเหมือนกัน ถ้าดวงในการจั่วการ์ดดี แต่ว่าถ้าดวงในการจั่วการ์ดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จริงๆ deck นี้เนี่ยก็สามารถยื้อไปช่วงกลางถึง late game ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ด้วยความที่เรามีเกกโคงะที่ช่วยต่อ damage ในทุกๆ turn นะครับ สุดท้ายแล้ว damage ที่เราสะสมมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็มากพอที่จะปิดจบเกมได้ถึงแม้ว่าจะหลุดไปช่วงกลางถึง late game ก็ตามทีนะครับ แล้วก็มาถึง deck สุดท้ายเป็น deck อันดับที่ ห้า นั่นก็คือ Mega Absol อี เอ็กซ์ นะครับ ที่ไปจับคู่กับ Darkrai อี เอ็กซ์ นั่นเอง ถามว่าทำไมถึงจัดให้ deck นี้เป็นอันดับ ห้า ทั้งทั้งที่ deck นี้เนี่ยปัจจุบันก็มี win rate สูงเป็นอันดับ หนึ่ง นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัว deck นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความ stable สูงมากๆ และการันตีว่าน่าจะสามารถชนะได้ในแทบทุกตา แต่ว่ามันใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ด้วยความที่ตัว deck เนี่ยมันมี damage max สุดเนี่ยที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย หน่วย โอเคละอาจถ้าเพิ่ม rate เข้าไปด้วยก็อาจจะได้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามทีเนี่ย เวลาที่เราไม่สามารถปิดจบเกมได้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ แล้วแบบหลุดไปช่วงกลางถึง late game อ่ะผมบอกเลยครับว่ามันอาจจะชนะได้ก็จริง แต่ว่ามันใช้ระยะเวลาเล่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร บางทีแบบทั้งสองฝั่งอ่ะจั่วการ์ดจนหมดแล้วยังปิดเกมไม่ได้เลยนะครับ ล่าสุดที่ผมได้หยิบเอา deck นี้ไปเล่นเนี่ย ถ้าใครแบบได้ดูไลฟ์นะครับ ก็น่าจะเห็นนั่นก็คือเอ่อมันมีอยู่ตาหนึ่งที่ผมไปเจอ เมกาเกลาดอส อี เอ็กซ์ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดเลยว่าผมจะแบบว่าจะแพ้ deck เมกาเกลาดอส อี เอ็กซ์ เพราะว่าณวันนี้เรายอมรับเลยว่า deck เมกาเกลาดอส อี เอ็กซ์ เนี่ยไม่ได้ติด top meta นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเก่งพอที่จะสามารถสู้กับ deck นี้ได้อย่างสูสีอะแต่แบบมันสู้ได้สูสีมากๆ เพราะด้วยความที่เมกาเกลาดอส อี เอ็กซ์ มันเป็น deck ที่มีพลังชีวิตที่ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ถ้าติดหมวกกันน็อกเข้าไปเนี่ย โอ้โห จากเดิมที่เราก็สร้างความเสียหายได้น้อยอยู่แล้ว มันยิ่งสร้างความเสียหายได้น้อยเข้าไปอีก เอาจริงๆตานั้นน่ะ ผมเกือบแพ้ด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายก็สามารถเอาชนะได้ในท้ายที่สุดนะครับ จริงๆไม่มีอะไรหรอก แค่จะบอกว่า ถึงแม้ว่าตัว deck มันจะค่อนข้างเก่ง แต่ว่าถ้าเทียบกับสี่ deck ก่อนหน้าแล้ว กว่ามันจะจบเกมได้แต่ละเกมนั้นค่อนข้างช้าพอสมควร เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากเอา deck ที่มีความ stable ค่อนข้างสูง การันตีว่าน่าจะชนะได้ในทุกๆตา แต่ว่าช้าหน่อย ก็สามารถหยิบเอา deck นี้ไปใช้งานได้ แต่ถ้ากำลังมองหา deck ที่สามารถแบบปิดเกมได้ไวๆ ผมว่าสี่ deck ก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กว่า deck นี้นั่นเองครับ อ่ะ และนี่ก็คือเอ่อทั้ง ห้า deck นะครับที่ผมเอามาแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหา deck ที่จะเอามาใช้เก็บ เก้า win นะครับในอีเวนต์ Mega Rising Emblem Event นะครับ ก็สามารถหยิบเอา หนึ่งใน ห้า deck นี้ไปใช้งานได้ ส่วนใครนะครับที่มี deck อื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะครับที่สามารถแบบเอามาใช้เก็บ เก้า win ได้แบบเร็วๆเหมือนกันเนี่ย ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเก็บ win ในครั้งนี้ แล้วก็น่าจะได้กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงที่ระบบ rank เนี่ยเปิดให้เราได้เล่นกันอีกครั้งนะครับผมก็ใจจดใจจ่อรอระบบ rank เหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ